คุณสมบัติของการเป็นนาย ต้องมีทักษะในการถ่ายทอด ไม่มีใครที่จะสามารถทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่ครั้งแรก ดังนั้นเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ และแนะนำเทคนิคการทำงานจึงเป็นสิ่งที่นายควรตระหนัก และเรียนรู้ที่จะส่งผ่านไปให้กับลูกน้องด้วย เพราะนอกจากพวกเราจะมีความรู้มากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อการดำเนินงานของบริษัทโดยรวมแล้ว ยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์อันเกิดจากความช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงน้ำใจในฐานะนายที่ดีต่อลูกน้อง ที่สำคัญการแลกเปลี่ยนและถ่ายทอดทักษะนี้ อาจจะเป็นการถ่ายทอดทักษะบางอย่างที่ลูกน้องมีมาให้แก่นายก็ได้เช่นกัน เพื่อให้การทำงานนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ